สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ทักทายยามมื้อเช้าค่ะ คลิปนี้นะคะ สิพาไป เอ่อ เบิ่งการปลูกบักแตงนะคะ บักแตงนี้ที่ปลูกนี่เป็นบักแตงพันธุ์ โบราณนะคะ พันธุ์พื้นเมืองนะคะ ซึ่ง ทุกมื้อนี้ก็สิบ่ค่อยมีแล้วนะคะ สิบ่ค่อยเป็นที่นิยมกันเท่าใดนะคะ ที่ปลูกส่วนใหญ่ก็สิเป็นบักแตงที่ เอ่อ ถูกปรับปรุงพันธุ์นะคะ ที่เห็นในท้องตลาดนะคะ อันนี้จะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์โบราณนะคะ หรือว่า บางที่ก็อาจสิเรียกว่าบักแตงช้างนะคะ บักแตงช้างนะคะ ซึ่งเกษตรอีทนี่ ตัวนี้ได้เก็บ พันธุ์มานะคะ ได้ ได้สายพันธุ์มานะคะ แล้วก็เลยเอามา เพาะไว้นะคะ แล้วก็คิดว่าจะขยายพันธุ์นะคะ เก็บเป็นพันธุ์ต่อไปนะคะ ซึ่ง แตงกวา พันธุ์นี้นะคะ ก็บ่แม่น บ่ค่อยดกเท่าใดนะคะ แต่ว่าจะมีรสชาติที่หอมนะคะ หอมแล้วก็ น้ำหลาย เนื้อ ในเนื้อของเขาน่ะก็สิมี มีน้ำหลายนะคะ ซึ่งเวลาเราเอาไปประกอบอาหารนะคะ เวลาเราเอาไปประกอบอาหารบ่ว่าสิเป็นผัดนะคะ ตำ ยำนะคะ หรือว่ากินสดสดนี่ค่ะ รสชาติเขาจะดีมากมากนะคะ เป็น เปลือกสีขาวนะคะ ผิวจะออกขาวขาวนะคะ พอสุกแก่นะคะ พอสุกนี่ก็จะเป็น สีเหลืองนะคะ สีเหลือง อันนี้ปลูกไว้ คัน คันคูนานะคะ ได้ เมล็ดพันธุ์มาก็เอามาขยายพันธุ์ต่อนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแตงกวาที่สามารถที่จะ เก็บพันธุ์ไว้ปลูกในฤดูกาลต่อไปได้นะคะ แต่ว่าแตงกวาที่เราเห็นในท้องตลาด นะคะ แตงกวาที่เราเห็นในท้องตลาดนี่จะเป็นแตงกวาของบริษัทที่เพิ่นทำหมันมาแล้วนะคะ บ่สามารถที่จะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ จะเป็นลูกผสมนะคะ จะเป็นลูกผสมซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้เป็นแตงที่แตงโบราณนะคะ เก็บ เก็บพันธุ์ไว้ได้นะคะ อันนี้ก็กะว่าจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ ไว้เฮ็ดพันธุ์ นะคะ ซึ่งการปลูกแตงกวานะคะ แตงกวานี่จะมักฤดูฝนนะคะ มักฤดูฝนเพราะว่า ความชื้นในอากาศนะคะ จะเฮ็ดให้การ ติดดอกนะคะ การติดดอกหรือว่าติดผลของเขานี่ เอ่อ ดีนะคะ แล้วก็ หลายหลายอย่างนะคะ ซึ่ง เอ่อ โรคแมลง นะคะ ในฤดูฝนนะคะ ก็จะรบกวนเขาหน่อยนะคะ สังเกตเบิ่งนะคะ ถ้าเอาแตงกวานะคะ ไปปลูกฤดูร้อนหรือฤดูหนาวนี่ก็สิบ่ค่อย บ่ค่อยได้ผลเท่าใดเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนนะคะ ปลูกไว้นะคะ เขาก็สามารถที่จะ เอ่อ ได้ผลผลิตนะคะ แต่ว่า มักเก็บเมล็ดพันธุ์ที่สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ เป็นการอนุรักษ์พันธุ์อีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบ่ค่อยมีแบบนี้แล้วนะคะ หายากนะคะ จะเห็นตั้งแต่แตงสีเขียวเนาะค่ะ จะเห็นแต่แตงสีเขียวในท้องตลาดนะคะ ก็สิ เขาก็สิบ่ค่อยดกเท่าใดนะคะ แต่ว่าก็เราก็ปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินเองนะคะ ก็บ่ได้เน้นว่าความดกหรือจั่งใดนะคะ เน้นเอาความ ความพอใจนะคะ <laughs> เน้นเอาความพอใจ อันนี้ปลูกไว้คัน คันนานะคะ คันนานะคะ ขอบบ่อนะคะ ขอบบ่อ โรคของโรคแมลงหรือว่าศัตรูพืชที่สำคัญของแตงกวานะคะ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นรานะคะ ราน้ำค้างนะคะ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ อันนี้ก็คือปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ บ่ได้ใส่สารเคมี ใส่ยาป้องกันกำจัดอิหยังนะคะ โรคแมลงมีแหน่ เหลือก็ถึงคนได้กินนะคะ เอาแบบสบายสบายนะคะ บ่ บ่ได้เน้นว่า เออ จะต้องได้ผลผลิตอิหยังมากมายนะคะ เอาแบบธรรมชาติอะค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ สบายใจนะคะ เหลือมดแมงกินมั่ง คนกินมั่งนะคะ ว่าเราเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เฮ็ดแบบอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ นะคะ แตงกวาพันธุ์นี้ก็รสชาติ รสชาติดีนะคะ รสชาติดี รสชาติดีมากๆนะคะ มันก็จะ จะหอมนะคะ จะออกกลิ่นหอมๆ หลายหม้อง แล้วก็สิเอิ้นแตงหอมนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่บ่ค่อยมีนะคะ ที่บ่ค่อยมีแล้วนะคะ ปลูกไว้คันนานะคะ จริงๆก็ปลูกไว้สุดแถวพู้นล่ะค่ะ แต่ว่ามันตายนะคะ มันตายไปนำนะคะ ก็เหลือแค่นี้แหละค่ะ ก็คิดว่าจะเอาไว้ เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ เอ่อ แบ่งปันนะคะ กับพี่น้องผู้ที่สนใจนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะคะ ให้มีความหลากหลายทั้ง เอ่อ พันธุกรรมพืชนะคะ เพราะว่าเกษตรอิฐคือส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ เอ่อ เน้นเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งปัจจัยที่สำคัญในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนั้นก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ การขยายพันธุ์พืชนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปปลูก ซื้อเมล็ดพันธุ์จากท้องตลาดนะคะ ซึ่งเขา เอ่อ ทำหมันมาแล้ว เราก็บ่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ต่อไป ฤดูกาลต่อไปเราก็ต้องไปซื้ออีก ไปซื้อทุก ทุกฤดูกาลที่เราต้องการปลูก ที่เราอยากได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ย บางอย่างก็ถ้าเรามีพันธุ์ของเราเองนะคะ ก็มันก็จะเป็นการดีนะคะ บ่ได้หมายความว่าจะต้องมีพันธุ์เองทุกอย่างก็บ่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า พืชตัวใดนะคะ พืชชนิดใดที่เราสามารถที่จะ ทำพันธุ์ได้เอง มันก็น่าจะดีกว่าที่เราจะต้องไป พึ่ง ตลาด เนาะ พึ่งตลาดทุกๆอย่างนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดที่สนใจในเรื่องของการ เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์บ้านเราหลายอย่างนะคะ ใกล้จะสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ ก็สิเป็น เมล็ดพันธุ์ที่ทางบริษัททางพ่อค้ารายใหญ่นะคะ เพิ่นผลิตขึ้นมานะคะ เพิ่นผลิตขึ้นมาที่ อ่า จำหน่ายให้พี่น้องเรานะคะ อันผู้ใดสิเฮ็ด เรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ การเก็บเมล็ดพันธุ์ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็ เป็นด่านแรกนะคะ ของการนำไปสู่ความมั่นคงทางอาหารนะคะ ด่านแรกคือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าถ้าเราบ่มีเมล็ดพันธุ์เป็นของเจ้าของนะคะ มื้อหนึ่งเกิดวิกฤตอิหยังขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยที่ว่าเรามีเมล็ดพันธุ์นะคะ เพราะเมล็ดพันธุ์คืออาหารนะคะ สิคิดแบบนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์คืออาหาร นะคะ สามลูกนะคะ เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วก็ที่เหลือต่อๆไปนะคะ คิดว่า มันต้องมีนะคะ ขยายพันธุ์ ต้องมีการขยายพันธุ์ การ อ่า ขยายพันธุ์ที่ว่าเราจะได้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะ เป็น ความชอบส่วนตัวนะคะ ความชอบส่วนตัวที่ว่า ชอบแตงกวาพันธุ์นี้นะคะ ก็เลย อยาก สะสมพันธุ์เพิ่นนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ ผู้ใดสนใจก็ อยากแบ่งปันให้ คนที่สนใจนะคะ สนใจที่จะปลูกนะคะ ก็ กำลังสะสมเมล็ดพันธุ์นะคะ ค่ะ การปลูกการดูแลรักษาก็บ่แตกต่างจากพืชทั่วไปนะคะ ก็รดน้ำนะคะ ให้ปุ๋ย ก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกธรรมดานะคะ ปุ๋ยคอกธรรมดาบ่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะคะ ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ปลูกแบบสบายสบายนะคะ แตงพันธุ์นี้เป็นแตงค้างนะคะ ต้องมีเครือ ต้องมี ที่ให้ เถาเขาไต่ขึ้นไปได้นะคะ มีค้างให้ ให้ไต่ขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่าธรรมชาติของเขาเป็นต้องมี เอ่อ ที่ยึดเกาะนะคะ บ่แม่น บ่แม่นแตงที่ เอ่อ ปลูกทั่วไปนะคะ อายุการปลูกนะคะ อายุการปลูกก็บ่นานนะคะ แตง แตงพันธุ์นี้ก็ บ่ได้ต่างจากแตงพันธุ์อื่นๆนะคะ ถึงแม้ว่าสิบ่ดกนะคะ ถึงแม้ว่าสิ สิบ่ดก แต่ว่าอายุ หลังปลูกจนถึงได้เก็บนะคะ เก็บหมายถึงว่าเก็บไปรับประทานนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบห้ามื้อนะคะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันนี่นะคะ ก็เริ่ม เริ่มได้เก็บแล้วนะคะ เริ่มได้เก็บไปกินแล้ว แต่ว่าถ้าจะต้องเฮ็ดพันธุ์ก็ต้องให้ อ่า ผลของเขานะคะ ผลของเขานี่สุกแก่นะคะ เป็นสีเหลืองก่อนนะคะ สีเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองออกส้มนะคะ สีเหลืองส้มนะคะ ซึ่งเกษตรอีทเคยเก็บพันธุ์ไว้แล้วนะคะ สีเหลืองออกส้มแล้วก็ อ่า ขวนของเขานี่เด้อค่ะนี่ ส่วนตรงนี้ จะต้องเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล เราก็สามารถที่จะเก็บพันธุ์ไป เอ่อ ไปผ่าแล้วก็ขูดเอาเนื้อออกนะคะ คั้นเอาแต่เมล็ดของเขาไปผึ่งลมนะคะ ผึ่งลมตากให้แห้งนะคะ ก็เก็บไว้ใน เอ่อ ถุงพลาสติกหรือขวดนะคะ ที่บ่มีความชื้นนะคะ ที่บ่มีความชื้น ถ้ามีความชื้นก็จะขึ้นรานะคะ เราก็บ่สามารถที่จะทำพันธุ์ได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกษตรอิฐขอก็ขอแชร์เรื่องการ ปลูกแตงกวาพันธุ์พื้นเมืองนะคะ หรือว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะ เพื่อบ่คาด เพื่อบ่พลาด อ่า คลิปต่อๆไปนะคะ เกษตรอิฐสวัสดีค่ะ